สวัสดีครับ TheGuidelanna.com นะครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่หน้าร้านกาแฟ Impresso นะครับ ก็อยู่ติดกับร้าน ข้างๆร้าน เบียร์ Republic นะครับ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟ ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ อยู่ในถนนนิมมานซอย 11 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกาแฟร้าน Impresso กันครับ อยู่ที่ร้าน กาแฟชื่อว่าร้าน Impresso นะครับ ครับเป็น ร้านกาแฟตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์นนิดๆนะครับ สวยงามทีเดียวครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในร้านครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ บริเวณในถนนนิมมานนะครับ